10 นางเอกสาว สวยธรรมชาติไม่พึ่งมีดหมอ 10 เบลล่ารานี มาที่คนแรกของเรา เปิดมาด้วยนางเอกที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ ต้องบอกเลยว่าเธอนั้นเป็นคนที่สวยและน่ารักแบบธรรมชาติมากๆเลยทีเดียว 9 แอนทองประสม มาต่อกันด้วยเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง แอนทองประสม ที่ต้องบอกเลยว่าฉายานี้ไม่มีใครสงสัยเลยว่าทำไมเธอถึงเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง เพราะเธอนั้นทั้งสวยและมีความสามารถที่มากจริงๆ 8. ศรีริต้าเจนเซ่น สำหรับศรีริต้าสาวลูกครึ่งที่ต้องบอกเลยว่าหน้าตาอันสวยงามของเธอนั้นไม่ได้ผ่านมือหมอไหนมาเลย เป็นบุญวาสนาล้วนๆ เรียกได้ว่าความสวยของเธอนั้นติดอันดับโลกกันเลยทีเดียว 7. จุ๋ยวรัทยา ต่อกันด้วยนักแสดงและพิธีกรชื่อดังในตอนนี้กำลังเป็นว่าที่คุณแม่ป้ายแดง ซึ่งต้องบอกเลยว่าสาวจุ๋ยเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งสาวที่ชายไทยหลายๆคนนั้นชื่นชอบในความสวยของเธออย่างมาก 6. ใหม่ดาวิกา นางเอกซุปตาที่เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนั้นคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเธอกันเป็นอย่างดี สำหรับสาวใหม่ที่เห็นเธอสวยขนาดนี้ต้องบอกเลยนะ ว่าเธอนั้นไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะไรกับการเปลี่ยนแปลงใบหน้าเลย เรียกได้ว่าสวยตั้งแต่เกิด 5. กบสุวนันท์ มาที่นักแสดงรุ่นใหญ่ของวงการบันเทิง ที่ต้องบอกเลยว่าในยุคของเธอนั้นไม่มีใครที่จะเทียบเท่าได้เลย ทั้งความสวยและความสามารถในการแสดง บอกเลยว่าเธอนั้นเคยยืนหนึ่งมาก่อน 4. ปูไปรยา นักแสดงที่เชื่อว่าผู้ชายทั้งประเทศจะต้องหลงรักเธอกันอย่างแน่นอน สำหรับสาวปูที่มาพร้อมกับใบหน้าที่คม บวกกับมีความเซ็กซี่แบบสุดๆ งานนี้ใบหน้าของเธอนั้นไม่เคยผ่านมือหมอแม้แต่นิดเดียว 3. สายป่าน อภิญญา สาวสวยที่มีสไตล์ที่แบบชัดเจนสุดๆ ต้องบอกเลยว่าเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งสาวที่หลายๆคนนั้นหมายปอง และเธอนั้นก็เป็นหนึ่งใน10คนที่ไม่เคยทำอะไรกับหน้าของเธอเลย เรียกว่าสวยแบบคลีน 2. พิงกี้สาวิกา มาที่นักแสดงสาวที่ต้องบอกเลยว่าหากใครไม่รู้จักเธอ ก็จะต้องคิดว่าเธอนั้นต้องผ่านมือหมอมาอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากย้อนกลับไปดูรูปเก่าๆ ตอนสมัยเธอยังเด็กก็จะทราบกันได้เลย ว่าเธอนั้นหน้าตาดีแบบนี้มาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว 1. ใบเฟิร์น พิมชนก และคนสุดท้ายของเราบอกเลยว่าเป็นหญิงที่ชายไทยนั้นชอบมากที่สุด สำหรับใบเฟิร์น เรียกได้ว่าสวยแบบไม่มีที่ติ และความสวยของเธอนั้นก็สวยแบบตามมีตามเกิดแบบธรรมชาติแบบสุดๆด้วย